ตะขอไปไหนอะ
อืม โยนทิ้งไปแล้วเหรอตะขออะ
โยนทิ้งได้ด้วยเหรอ
โยนทิ้งได้สิ
อ้าวแล้วหนูโยนไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้
เก็บไม่ทัน กลัวไอ้หลามมางาบก็เลยเก็บไม่ทัน Stone axe Stone axe เชือกสองเอาไว้ทำอะไรวะ stone axe เอาไว้หั่นปลาเหรอ
ฮะ stone axe นี่มันเป็นที่มันแบบว่า เอาไว้ทุบหินหรือเปล่า
อืมน่าจะใช่ถ้าเราต้องการหินงั้นก็ไม่สร้าง
ทุบหินอะ
ยังไม่สร้างดีกว่า อืม เราต้องเก็บกล่องเยอะๆแล้วนี่แกน
ค่ะ
เพราะว่า ไอ้นี่เว้ย อ่ะ ปลาย่างอ่ะ ถือไว้ไม่กินสักที <laughs> มีแต่คุย
ไม่
อืม ใครเล่นน้ำ มีแกนว่ายน้ำเล่นเหรอ
มันจะกด E ที่กล่องแล้วมันตกเรือ
อ๋อ
มีอาหารไหม
อ๋อย่างให้อยู่ฮะ อ่าอ่ะอ่ะมีปลาหนึ่งตัวเอาไป
เนี่ย
เดี๋ยวตกใหม่
โอเค ตอนนี้มีดาวอะไรบ้างอะ
ฮะ พี่ต้องการ
พี่ต้องการอะไรไหม
ที่ย่างปลาอันเบอร์เริ่ม
เออ
อืมพี่ต้องการที่ย่างปลาอันเบอร์เริ่ม เพราะว่าเราต้องกินแซลมอนกับปลาบึกกัน ในไม่ช้าไม่นาน เป็นปลาสองตัวที่พี่ย่างปกติไม่ได้
ไม่มีพลาสติกเลยเหรอ
นู่น
หนูไม่มีตะขอนะ ไม่
ไม่มีหรอ
หนูต้องการพลาสติกไปทำตะขอ
เอาปลาติกกี่ชิ้น
นิดนึง
อ่ะพี่มีสี่
ให้มันลอยมาแล้ว
พี่มีสี่อันเนี้ย วางแล้วเนี่ย
อืม
วางข้างกล่อง
โอเค
พี่วางข้างกล่อง พี่กำลังตกปลาโอ้โหบรรยากาศกำลังเงียบสงบทีเดียว
หนูว่ามันเงียบเกินไป
อืม เดี๋ยวน้องปลวกที่รักของเราจะมา
<laughs>
เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านอกจากการสร้างไอ้ของพวกเนี้ย
อันนี้หรือเปล่าไอ้สมุดน่ะ
บุ๊กเหรอ
ไอ้ที่มันอยู่บนเตียงอ่ะ
เฮ้ย สมุด เฮ้ย
<laughs>
สมุดอยู่บนเตียง อะไรวะนั่น
ก่อนที่คราฟเตียงอ่ะมันจะมีให้คราฟสมุด
อะ ปลวกมา มันเด็ดไปแล้วเออ
มาเหรอ เอาไม่ทัน
อืมต้องการพลาสติก พลาสติกขาดแคลนน่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้โหเป็นเบื่อเลยมันไม่ขาดแคลนแล้วล่ะนี่แก
อะไรอะ
นู่นนู่นกล่องอะกล่องใหญ่ด้วยกล่องใหญ่มาด้วยอันนึง เราจะพลาดกล่องไม่ได้นะ เรายืนรอมาเลย
ไม่เป็นไร
เราจะพลาดน้อนไม่ได้ นี่ไง แล้วต้องรีเสิร์ชอะไรไปเรื่อยๆเหรอ วืดอีกแล้ว
เอ้าวืด
เหมือนกัน
ตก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  ตกเรือ
วืดวืดวืดเราวืด คราฟอะไรได้อีกมั่งอะ
สมุดยังไม่ได้ขาดเลย
สมุดเหรอ
ไอ้หนังสืออะ ที่อยู่บนเตียง
ขาดเหล็กอะ
อะพี่
ขาดเหล็กอะ อืม
<laughs> เหล็กเหรอ
อืม ใช่ค่ะ
อ๋อหนูคราฟได้
อ่า ขาดเหล็กที่เป็นเหล็กเพียวๆที่เอาไว้ทำน็อตนะนะ
อ่า
อืม
อ่า
ขาดอยู่สองชิ้นแล้วก็ไม้
อยู่ในกล่องไง
เดี๋ยวพี่ไปเอาไม้ เดี๋ยวพี่ครับ
ในกล่อง ในกล่อง18 ชิ้น นี่นี่พี่อ๋อนี่พี่หนูคราฟได้แล้วมันเป็นโต๊ะเรียนหนังสือโต๊ะวิจัย
อืมอืมอืม
เออเดี๋ยวหนูเอาไว้ตรงนี้นะ
อืมอืมอืม
นี่
แล้วเราต้องไปทำ อันนี้ป่ะโอ้โหวางใกล้ตรงที่น้อน น้อนจัดไอ้นี่เลย
โอ้พี่อันนี้มันเป็นวิจัย
อืม เราต้องวิจัยเว้ยเราต้องเป็นนักวิจัย พี่อยากกินแซลมอน
ทำยังไงอ่ะ วิจัยยังไงอ่ะ
ก็เรียนรู้ไงเอาแปลนน่ะเอาแปลนฟ้าฟ้าอะ
เป็นฟ้าฟ้าเหรอ
เออเอาแปลนฟ้าฟ้ามา เอ้าพี่กิน ปลาดิบ เอ้า โอ้ย
เอ้า เอ้า
อยากตุยเร็วสินะ กินปลาดิบแล้วน้ำลดเลย
อ๋อเอามาใส่ช่องแล้วก็ทำไงต่อ
อืม
เออ ทำไมต่ออ่ะ
ก็เรียนรู้ฮะ
ไม่รู้ยังไง ปล่อยมันไว้เหรอ
อืมปล่อยเวลาฮะ พี่ตกปลาอยู่นะนี่แกน
ได้โอเค <coughs> เราจะปล่อยให้มันเรียนรู้ เออเซิร์ฟมันอัน นี้อีกแล้วกระตุกหนูว่ามันเป็นที่เน็ตหนูแน่เลย
ใช่ เพราะว่า ของพี่ยังปกติอยู่ โอ้โห เสียวตกเสียวตกชิบหายจะยืนรอกล่องตัวนี้แหละ
แต่คือดิดไม่เป็นไรเลยนะ
อืม อืม อืม
พี่
อืม
หนูยืนเฉยๆแล้วหลอดอาหารมันลดอ้อย
เอาก็หิวไง ที่ย่างปลาไว้ข้างหลังอะ
พี่หนูจะกินไม่ได้ <laughs> หนูขยับไม่ได้
<laughs> เออหนูต้องดึงไอ้นั่นก่อน ลวกมา ไปแล้ว <laughs> นอนไปแล้ว
ไม่ไหว เออคือทุกอย่างมันดีเลยไปหมดเลย แม้แต่กระทั่งกินอาหารกินปลาง่ำ
ภาพหนูอะมันดีเลยนะแต่ภาพพี่อะเห็นหนูกินปกติ
คือหนูนอนไปแล้วเสียงกินเพิ่งขึ้นมา
<laughs> พี่ได้ยินเสียงกินนานแล้วนะ
คือหนูเปลี่ยนเน็ตแป๊บ เปลี่ยนเน็ตก่อน
ว้าวได้รูปภาพเอาไว้ตกแต่งอ่ะ อันนี้ไปเก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิมดีกว่า เอาไม้ไปเก็บ อันนี้เอาไว้ปลูกโอ้โหไม้เราเยอะมากเลยแต่เราขาดพลาสติกอันนี้แกน อ่ะหิน
ในกล่องตั้งเยอะหมดแล้วเหรอ
โอ้โหเหลืออันเดียว ต้องสร้างกล่องเพิ่มด้วย เพราะกล่องอันนึงเป็นกล่องอาหารกล่องอันนึงเป็นกล่องไอ้นี่เว้ย
ใช่
มีเด็กอู้ มีเด็กคนหนึ่ง
ไม่อย่าเรียกว่าอู้อย่าเรียกว่าเปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนเน็ตเปลี่ยนเน็ต
มีเด็กอู้ เออ โอ้ยเรามีเกาะแต่หนูทำลายสมอเรือไปแล้ว
นี่ <laughs>
เราเรียนรู้สมอเรือ อ่าน่องไก่น่องไก่ กลับมานี่นะ นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋ออ่ะไป เก็บมา ย่าง อ่า กิน
ไม่อยู่ๆมดก็ขึ้นเมาส์อ่ะ
หนูกินขนมจับเมาเปล่า
ไม่ ไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นเลย
เสียงสูงสูง เฮ้ย
ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เสียงสูงสูง
อ่า
ขาดเชือก8ชิ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ เดี๋ยว หนูหิวน้ำจะตายอยู่แล้วหนูนอนกลางแดดกลางลม
ก็
แล้วทำไม น้ำมันไม่สุกอ่ะ น้ำไม่ใส่ฟืน
ไม่ใส่ฟืน
น้ำไม่สุกเออ นอนต่อ
อะไรกันเรา
นอนต่อ
เดี๋ยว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 
นอนต่อ
อ่าเอา กล่องไปไหนกลับมา อืม ต้องการพลาสติก เอ๊ะ โอ้ นี่แกนเข้าออกเข้าออกอยู่
ไหนพี่ ฮัลโหล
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 อ้าว
มาพี่
เราจะกินน่องไก่อ้าวนกไปไหนวะ โอ้โหมันเจอนีแกนนอนแล้วมันก็ไม่ให้พี่จับ
ฮะ
นก
อ้อพี่หนูหลุดแล้วอ่ะ
เข้าใหม่ฮะ ของพี่ยังไม่หลุด
อ้าว
เน็ตหนูไง
พี่มีคนเม้นต์ด้วย
ว่า สวัสดีค่ะไง
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ
หนูเพิ่งเห็น
พี่เลยไปเมน
จอยเบอร์ ฮะ
เออพี่ไปเทสระบบเฉยๆเมื่อกี้อ่ะไอคอมเมนต์มันไม่ขึ้น
อ๋อนี่ค่ะ
อ่าไหนวะไหนวะไหนวะ ไอ้ปลวก ไปเลยนะ เอ้าไอ้หลามตาย แก เดี๋ยว
ฮะ อะไรนะ
เอออด
พี่รหัสอะไรอ่ะรหัสอะไรอ่ะ
อ๋อ M O M O 241300ฮะโมโม่อะนะ ด้วยหลามมันลอยไปแล้วอ่ะเรือหยุดไม่ได้พี่จะลงว่ายน้ำไปเอาไอ้หลาม
อ้าวคืออะไรอ่ะคือ มันตายแล้วมันก็ซากศพมันก็ลอยไปไง
เออ นู่นลอยไปนู่นเร็วเห็นแต่คีบนู่นแหละกว่ามันจะสปอนขึ้นมาใหม่
แปลว่าเราลงว่ายน้ำได้
เออลงว่ายน้ำฮะช่วงนี้ แต่พี่ไม่กล้าลงอะที่พี่อยู่บนเรือคนเดียว เอ้ย ไอเรือตรงนู้นน่ะอยากไปชิบหายเลยมันไม่แต่มันไม่มาใกล้ โอเค นี่แกนเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ
น้องกำลัง to connect
อือฮึ
อ่า connect อยู่
อือฮึ
โอ้เข้ามาแล้วทำไมหลอดเลือดอาหารหนูอยู่เหลือแค่นี้อะ
อืมจะรู้ล่ะ
หลอดเลือด หลอดเลือดมันไม่ stop ไว้เหรอ
มันก็สต็อปนะ
ไม่มันไม่ stop
อ่ะกินน้ำไปพี่ตักน้ำมาใส่แล้วเนี่ย
ไห
เนี่ย เออ อ่ะ กินน้ำให้มันเต็มเต็มไปเดี๋ยวพี่จะตักมาใส่อีกเออ นั่นแหละ
เออขอบคุณครับ
อ่า
อืม
แล้วก็
ไหนดูดิวิจัย ไม่เห็นจะวิจัยอะไรเลยอ่ะ
ไหน
หนูเอาเนี่ยบูปินลงไปวางแล้วอ่ะ
กดคาบฮะกดคาบ
ครับเหรอ
อือฮึ
กดครับยังไง
อืม เรือตรงไหนมันแหว่งแหว่งนะ อ๋อตรงนู้น
เฮ้ยพี่เรามีสิ่งนี้อะ
หือ อะไร
สิ่งนี้คืออะไรอะ
อืม
ดูนี่
ที่พายเรือไง
ทำยังไงอะ
เวลาเราจะเปลี่ยนทิศอะเราจะเปลี่ยนทิศไปหาเกาะอย่างเงี้ยเราก็พายปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป พอเราพายปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบว่ามันก็จะเปลี่ยนทิศให้เราเลย เอ้ย เดี๋ยวนะ
เปลี่ยนยัง ก็ไม่เห็นจะเปลี่ยน
เปลี่ยนฮะเปลี่ยนทีละนิดฮะเอ้า ไอ้นกป่านี่ กินน้ำดีกว่า
<laughs> ทำไมหนูไม่เห็นเปลี่ยนเลยวะพี่
เออมันจะเปลี่ยนดีตอนเรือลำเล็กๆอะมันก็เปลี่ยนได้ มันต้องมีใบเรือด้วยนะ
โอ้ เดี๋ยวแล้วพี่ปล่อยกล่องให้ลอยผ่านไปทั้งสองกล่องเลย
อ๋อพี่ทำอาหารให้หนูอยู่
อืม
จบ พี่ต้องคาบกล่องเพิ่ม ขาดปัด ขาดพลาสติกอีกสองชิ้น โอเค หนึ่ง ได้มาละ ไอ้ไอหลามเกิดแล้วล่ะเงียบสงบขนาดนี้
ฮะ
ฉลามเกิดละ
ใช่เหรอ
อืมมันตายไปแล้วรอบนึง
ไม่เห็นมัน
หึ
ไม่เห็นนะ ไม่มี ยังไม่เกิดเลยพี่
ไม่เกิดเหรอ
ยังไม่เกิดเลย
จริงดิ อืมพี่คราฟกล่องก่อน ต้องการ โอเคพลาสติกอีก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มีนกมา อู้รอกล่องละ เดี๋ยวนะ นกมัน ไอ้บ้าไอ้นกบ้า หลูหลูกล่อง
อืม เห็นหนูกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอะ
อืม เอ้าอะไรวะ โหล เออ เก็บได้สักที
อะไรอ่ะกล่องมันก็แบบว่า ดูใหญ่ใหญ่กว่ากล่องนู้นแต่ว่ากล่องนี้ใส่ได้น้อยกว่ากล่องนู้นคืออะไรเนี่ย
อืม มันเป็นกล่องกล่องเอาไว้ประดับไง
อืม
มันเป็นกล่องประดับอ่ะ
อ่า
อืม พี่สร้างกล่องขึ้นมาเพิ่มอีกอันหนึ่ง เอาไว้ ข้างๆกัน โจะ กล่องนี้ เอาไว้ใส่อาหาร
ไม่ไม่ พี่พี่พี่
อืม
พี่หลัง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 
อ๋อ
หลัง
โทษทีพี่สร้างกล่องอยู่
ได้
พี่แยกอาหารอยู่แป๊บนึง อ้าว
หลามยังไม่เกิดเหรอ
ใช่หลามยังไม่เกิด โอ้
อ่า
อะไรคิดถึงมันเหรอ
ค่ะหนูกำลังว่ายน้ำชิว
<laughs> มันตายไปแล้วพี่ฆ่ามันตายไปแล้ว มีแกนมีนก
ๆอ่า
อ้าได้กินเนื้อนกเลย
เฮ้ยพี่เฮ้ย
ชำแหละเลยย่างเลย ย่างเลย
ทำยังไงอ่ะ
เอาอ่ะเอา หนูปล่อยหนูปล่อยนกหนูปล่อยนก อืม กดอีค้าง
ต้องเอาอันนี้หรือเปล่า
นี่ไงเรียบร้อยเราจะกินเดือนแล้วกัน
อ๋อ
อืม แบบหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ย่างน่องไก่ให้ ต้องการน่องไก่สูตรไหนฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ไม่เคยกินติดทะเลนานไม่เคยกินเลยเฮ้ยฉลามเกิดแล้วพี่
เอ้ยโปรตีน โปรตีนชั้นยอด
สามเกินแล้ว หลังจากแบบว่า
เอ้าพี่กินไก่ดิบ
ลง วัด
พี่อาย่างให้แล้วอันหนึ่ง
นี่ ไกลนั้นเราได้มาอย่างยากลำบาก
เผลอกดอะดิกำลังก็จะไปย่างไก่อีกทีหนึ่ง ให้ดีแกเอาไปย่างนะเราเลือดไอเราอาหารเราจะเพิ่มขึ้นอย่าง แบบ อย่างเยอะอะบอกเลย
นี่หนูย่างเองเหรอ
นี่ไงพี่ย่างให้แล้วรอกินอย่างเดียว
อ๋อ
ดูมีโต๊ะหลายแบบ
นี่อะไรอ่ะหูเยอะจัง
นี่ไง ว้าวหนังสือตกแต่งก็มี ขนนกขนไก่ เอามาไว้ในนี้ไอ้ปลาพวกนี้มันตัวใหญ่อ่ะ
อัปเกรดไม่ได้เหรอ
หืม
อัปเกรดไม่ได้เหรอ
เรายังไม่ได้เรียนรู้วิธีการอัปเกรดเลย เดี๋ยวต้องกินอาหารกินน้ำให้มันได้แบบ เต็มลงเต็มหลอด
แล้วทำไมหนูพี่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หนูอยู่ใต้เรือหนูอยู่ใต้เรือว่ายขึ้นมาว่ายขึ้นมาไอ้หลามมันเงียบหนูแล้วไอ้หลามมันเงียบหนูแล้ว
ไปทำยังไงอะ พี่ หนูว่าขึ้นไม่ได้ ไม่ ช่วยด้วยหนูก็พยายามจะตาย
ไอ้หลามมันมา
มันโดดไม่ขึ้น
มัน อะไรวะนั่น
เชื่อแล้วเรือก็แบบแม่งพัดไปไวมาก อ๋อ pickaxe นี่คือทำลาย
เออ หนู
เป็น pickaxe stone
ไปทำลายน้องได้ไง
ไม่ หนูแค่ลอง craft ดูเฉย
เออเห็นไหมไอ้หลามเกิดเลย โอ้กอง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 
ๆหนูกำลังจะตายหนูหิว
นู่นน่องไก่บนเตา
หิว
น่องไก่บนเตา
หนูหิวมาก
อืม พี่ยังไม่ได้ตกปลาให้หนูเลย
อ๋ออ๋อน้องไก่อร่อยมาก
อืม น้องนกไหมไม่ใช่น้องไก่ อันนี้ครับ เฮ้ย <laughs> เล่นด้วยเพื่อนหนูเปล่า
พี่ ไม่รู้ไม่รู้ใครไม่รู้ใครไม่รู้
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยได้นะ
คุณเป็นใครครับเนี่ยไม่รู้จัก <laughs>
เดี๋ยวคุณคุณอะไม่รู้เลยอะคุณคุณอะ ไม่รู้เฉย
ไอเนี่ยอุตส่าห์มาแอบเล่นเจอได้ไง <chuckles>
ไม่ได้แฮกด้วยนะ เอ้ยเก่งว่ะหาเจอสุดยอดไปเลย
เปล่าหนูแชร์ลงเพจ
อ้าวเหรอ เอ้ย มีเฮ้ยด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าหาอีแกนไม่เจออ่ะอยู่นี่แหละ เอา
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะพี่
พี่ เดี๋ยว
พี่เจอชะตากรรมเหมือนหนูแล้วสินะ พี่เจอชะตากรรมเหมือนหนูแล้วสินะ
ไป
<laughs> ชะตากรรมเดียวกัน ชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง
โอ้ พายุพายุโหมกระหน่ำพี่ยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
หนูตก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ตาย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 
โอ้จะตายเลื่อนเลื่อนหนู
โอ้ยอุตส่าห์หาอาหารให้น้อง พายุซัดเท่านั้น โอ้โห
พี่ พี่เขาถามว่าเล่นด้วยได้ไหมเล่นด้วยได้ไหมครับ
ไม่ได้หาเข้ามาเลยมีเกมเปล่า
โดเนทมา10ดาว โดเนทมา10ดาว โดเนทมาก่อนโดเนทมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยปลวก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 
โดเนทมาก่อน
ไอ้ปลวกอยู่ไหนวะ นี่แหละอุ้ย มันแห้
<laughs>
มันแห้
พี่หนูขึ้นไม่ได้หนูขึ้นไม่ได้ ไม่แม่งมีทั้งปลวกทั้งนกเลยแม่งเอ้ย <chuckles> วุ่นวายมาก
โอ้ต้องการลูกเรือหนึ่งคน บอกเลย
พี่ต้องเป็นเพื่อนใน stream ของพี่โดน
อืม
พี่ต้องเป็นเพื่อนใน stream ของพี่โดนอ่ะพี่เอาเพื่อนเอาเลข
อ่าฮะ
stream มาให้หน่อยดิ
เล่น stream หมอกูตรงไหนวะ แป๊บจ้ะ นู่นตรงไหนอะ
แต่ไม่รู้อะ กดไปที่เพื่อนอ่ะ
เพื่อน เพื่อนเพิ่มเพื่อนเหรอ
อ๋อพี่โดนเอามาให้แล้ว
อ่า
<coughs> พี่แอดไปนะ
อ่าฮะ